สวัสดี เอฟ ซี อีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ยคลิปหนึ่ง ก็คลิปนี้ก็ได้ ก็คือเก่าเลย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย <laughs> พามาเบิ่งงัวเบิ่งควาย อืมก็ นี่แหละเนาะ เออบ้านนอกคอกนาเฮาก็ได้ ก็มีส่ำนี้พี่น้องเอ้ยมีส่ำนี้ เออ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว เออก็ยามนี้ก็ จักสิเฮ็ดหยังเออเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เออเนาะ เพราะฉะนั้นนี่ สำหรับไอ้ไผที่ เอ่อสิ อยากมาอยู่บ้านหรือว่าวางแผนสิมาอยู่บ้านก็ ก็ ก็ต้องคิดให้ดีเออ โดยเฉพาะคนที่มีหนี้นี่ เออมีหนี้อยู่แล้วเนี่ยแล้วแล้วอยาก ว่าง่ายคือบ่ทันได้หมดหนี้น่ะเออแล้วแล้วอยากมาอยู่บ้านน่ะ เออผมว่าให้คิดให้คิดให้หนักๆเด้อพี่น้องเด้อเออคิดให้ดีๆ เออเนาะ เออ อ่าเดือนนี้ก็เป็นเป็นเดือนกุมภาเนาะเออก็ใกล้เข้ามาพี่น้องใกล้เข้ามา เออสำหรับใครที่ ไอ้เป็นหนี้ธกสพี่น้อง <laughs> เออเพราะว่าอันนี้นะมันกุมภาเนาะเพราะว่าการส่ง ไอ้ดอกส่งต้นธกสก็เป็นการส่งไอ้รายปีเออส่งรายปี ก็ไม่เกินไม่เกินเดือนมีนาเนาะเออแต่ละปีเนาะเออสำหรับที่ผมไอ้เคยเฮ็ดเคยส่งมาก็ได้ เออผมก็ผ่าน ผ่านจุดนี้มาแล้วพี่น้องผ่านจุดไอ้ ไอ้การเป็นหนี้ธกสมาแล้ว อืมก็ ตอนเป็นก็ตอนไอ้เริ่มแรกเริ่มเดิมทีเนาะแรกเริ่มเดิมทีก็คือผมบ่ได้กู้ดอกพี่น้องแต่ว่าพ่อแม่ผมกู้ พ่อแม่ผมกู้ อืม กู้มาให้หยังว่าติ ตอนนั้นก็กู้มาซื้องัวพี่น้องเออกู้มาซื้องัว เออก็มันก็ เขาเรียกว่าจั่งใดมัน มันก็ไปได้นั่นแหละพี่น้องมันก็ไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆ อืมว่าง่ายๆก็คือ ระหว่างไอ้ดอกเออดอก ดอกไอ้ธกสเออกับไอ้ เราเลี้ยงงัวแล้วแล้วมันได้ลูกนี่ คือมันส่งบ่ทันกันพี่น้องเออส่งบ่ทันกัน เออพอมันส่งบ่ทันกันก็ ไอ้งัวก็บางปีก็ออกลูกบางปีก็ไม่ออกลูก มันก็มันก็มีแต่ส่งแต่ดอกน่ะพี่น้องเออพอมันส่งแต่ดอกต้นมันก็ไม่ได้ตัดสักทีเออมันก็เป็นดินพอกหางหมูไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง เออเพราะนั้นก็กว่าผมสิปลดหนี้ได้ก็โอ๊ยผมก็ไปหาเฮ็ดงานกรุงเทพก็หลายปีพี่น้องจนปลดหนี้ได้พู้นล่ะ เออสรุปแล้วก็คือไอ้ ที่ผมไอ้ปลดหนี้ ธกสให้พ่อกับแม่ได้นี่ บ่แม่นญ้อนเฮ็ดเกษตรเดะพี่น้อง เออ <laughs> แต่ว่าผมปลดได้ญ้อนผมเฮ็ดงานโรงงานพี่น้อง เออ เพราะนั่นน่ะ ไอ้ ธกสน่ะ ธนาคารเพื่อการเกษตรเนี่ย ผมว่ามัน มันบ่แม่นดอกพี่น้อง เออ คือ คือว่าล่ะ คือถ้าเราสิไปกู้ ธกสมา เอ่อ โดยเห็นแค่ว่ามัน มันดอกถูก เออ มันดอกถูกเนี่ย เออ คือมอง มอง มองผิวเผินนี่ <coughs> มันก็เหมือนดอกถูกพี่น้อง เออ ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ลงในรายละเอียดนะพี่น้องนะ เออ บ่ได้ลงในรายละเอียดนะ เออ ผมก็เคยยกตัวอย่างให้พี่น้องได้ ได้ฟังได้ชมมาเนาะ เออ ว่าดอก ธกสเนี่ย เออ สมมุตินะ เออ ผมสิยกตัวอย่างให้พี่น้องได้ ได้ฟังอีกรอบหนึ่ง สมมุติ เออ เรากู้ ธกสแสนหนึ่งเนี่ย เออ กู้ ธกสแสนหนึ่งนะ เออ ปีหนึ่งเนี่ย เออ ดอก ธกสเนี่ย เออ มันสิตกอยู่ประมาณ สองหมื่น เออ เดือนหนึ่ง เอ้ย ปีหนึ่ง พูดถึงว่าเนาะ อันนี้ อันนี้ยกตัวอย่าง เออ ยกตัวอย่างก็คือ ไอ้ กู้ ธกสแสนหนึ่ง เออ ดอกนี่มันสิตกอยู่ประมาณ สองถึงสามหมื่น เออ ต่อปี เออ แต่ถ้า เออ แต่ถ้าไปกู้ ไอ้บริษัทอื่น เออ หรือว่าธนาคารอื่น เออ ที่ไม่ใช่ เออ ที่ไม่ใช่ไอ้ ธกสเนี่ย เออ ถ้ากู้แสนหนึ่งเนี่ย เออ ดอกเนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณ สี่หมื่น เออ แม่นบ่ เออ สามถึงสี่หมื่น เออ แต่ถ้า ธกสน่ะมันจะตก สองถึงสามหมื่น เออ มันสิเป็นแบบนี้แม่นบ่ เออ แล้วทีนี้คนก็ไม่ได้มองผิวเผินพี่น้อง เออ คนบ่ได้มองผิวเผิน เอ้ย คนไม่ได้มองลึกซึ้ง เออ มองแต่ผิวเผินก็คิดว่าดอก ธกสมันแพง เอ้ย คิดว่าดอก ธกสมันถูก เออ แต่หารู้ไม่ว่าพี่น้อง เออ เราไปกู้ ธกสมาเนี่ย เออ สมมุติว่าเรากู้แสนหนึ่งน่ะ เราไม่ได้เงินแสนเต็มนะพี่น้อง เออ เป็นหยังวะติ ก็มันบอกว่าหักค่าประกันหมื่นหนึ่ง เออ เห็นบ่พี่น้องเคย เคยอันนั้นบ่ เออ พี่น้อง พี่น้อง คือใครที่กู้ ธกสน่ะ คนนั้นจะรู้พี่น้อง เออ ว่าสมมุติกู้แสนหนึ่งน่ะ เออ เวลาได้เงินจริงๆเนี่ยมันไม่ถึงแสนพี่น้อง เออ มันจะหักประกัน เออ โดยหารู้ไม่ว่า ไอ้หักประกันนั่นแหละ มันคือดอกแล้ว เออ ที่เขาหักปุ๊บน่ะ อันนั้นมันคือดอกแล้ว เออ แต่ว่าธนาคารอื่น เออ ธนาคารอื่นที่ไม่ใช่ ธกสเนี่ย เขาไม่ได้หักประกันพี่น้อง เออ เขาไม่ได้หักประกัน เออ แม่นบ่ล่ะ เออ แต่ดอกนี่มัน มันก็อยู่ประมาณนี้แหละ เออ สามถึงสี่หมื่น เออ แต่ถ้า ธกสเนี่ย เออ บอกว่าดอกถูก เออ ดอก สองถึงสามหมื่น เออ แต่คุณลืมคิดไปว่าเขาหักประกันอีกหมื่นหนึ่ง เออ เอาไปเอามามันก็พอๆกันกับไอ้ ไอ้ เขาเรียกว่าพอๆกันกับไอ้ธนาคารอื่นหรือว่าบริษัทอื่นที่ปล่อยเงินกู้นั่นแหละ เออ พอๆกันพี่น้อง เออ เพียงแต่ว่า ธกสเนี่ย มันพูดคุยง่ายพี่น้อง เออ มันยืดหยุ่นได้ เออ ไม่มีต้น เออ ก็ส่งแต่ดอก เออ หรือว่า ดอกไม่พอ เออ ก็ส่งแต่ดอกได้ เออ มันคือมันง่ายนะพี่น้อง เออ พอมันง่ายอันนี้แหละคือคำว่าง่ายนี่มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียพี่น้อง เออ สำหรับใครที่รู้จักบริหารจัดการเงินเนี่ย เออ มันก็ดีไปพี่น้อง เออ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้จัก เออ การบริหารจัดการเงินเนี่ย ก็ต้นทับดอก ดอกทบต้น เออ ปีนี้เอาไว้ก่อน ปีหน้าค่อยจ่าย เออ กลายเป็นมรดกตกทอดหนี้ ธกส ยันลูกหลานพี่น้อง เผลอๆเนี่ย เออ ส่งดอกน่ะมากกว่าต้นอีก เออ ดอกสามแสน เอ้ย ต้นสามแสนนี่ดอกน่ะปาเข้าไปสี่แสนห้าแสน เออ ก็ส่งแต่ดอกไง ส่งมาเป็นสิบปี ยี่สิบปี เออ แล้วไม่ยอมตัดต้นสักทีนะ เออ แล้วพอมาสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ย เอาไปเอามาเนี่ยผมคิดว่าเรามากู้ไอ้ ธนาคารข้างนอกเนี่ย เฮา คือถามว่ามัน มันคุยยากก็จริงพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นการบังคับเราในตัวพี่น้อง เออ มันเป็นการบังคับเฮาในตัวเด้ เออ อย่างสมมุติว่า กำหนดว่ากู้แสนหนึ่ง อืม ส่งให้หมด เออ ภายในสามปีแบบเนี้ย เออ เราก็จะบังคับตัวเองว่าต้องหาเงินมาให้ได้ ส่งให้หมดภายในสามปี เออ มันก็จบเร็ว เออ เฮาก็ เฮาก็หมดหนี้เร็ว เออ เพราะว่าเราบังคับตัวเองพี่น้อง เออ แต่ ธกสเนี่ย เออ แต่ ธกสเนี่ย เออ มันง่ายไง เออ พอมันง่ายปุ๊บก็ เออ ไม่เป็นไรหรอก เออ โอ๊ย ไม่เป็นไรหรอก เออ เดี๋ยวค่อยส่ง เออ เดี๋ยวไปคุยกับหัวหน้า เออ เดี๋ยวไปคุยกับผู้จัดการได้ เอาไปเอามาน่ะ ต้นก็ไม่ส่ง อืม ดอกก็ไม่ส่ง อืม เดี๋ยวปีนี้ เดี๋ยวปีหน้า เอาไปเอามาดอกเพิ่มพูนทั้งต้นทีนี้ เออ เป็นหนี้กัน ธกสกันกระจายพี่น้อง เออ เพราะนั่นเนี่ย ไม่ว่าแต่หนี้ ธนาคารไหนก็ตาม เออ ไม่ว่าแต่ ธกสหรือว่าธนาคารอื่นๆเนี่ย เออ ผมอยากเตือนสติว่า คือ เวลาเอามาซื้อนี่พี่น้อง เวลาเราไปกู้เงินเนี่ย เออ เราต้องดูว่าเรากู้มาทำอะไร เออ เวลากู้น่ะต้องเบิ่งว่า กู้มาเพื่อที่จะต่อยอด เออ หรือว่ากู้มาเพื่อที่จะ ซื้อมอไซค์ให้ลูกบ่ เออ หรือว่ากู้มาเฮ็ดเรือนบ่ เออ หรือยังไง คือ เรา เรา เราต้องเบิ่งรายได้ของเราพร้อมเดะพี่น้อง เออ ว่า แต่ละปี เออ แต่ละเดือนเนี่ย เออ เรามีรายได้มาจากไส เราสิเอาเงินจากไสมา ไอ้ ส่งงวด เออ ส่งดอก ส่ง ธกส เออ ถ้ามองดูแล้ว เออ ถ้ารายได้เราไม่รู้สิเอามาจากไส เออ อันนี้ อันนี้น่ะบ่ต้องกู้ดีกว่าพี่น้อง เออ ถ้าไม่มีรายได้เนี่ยบ่ต้องกู้ดีกว่า เออ บ่แม่นหยังดอก <laughs> คนหมดไร่หมดนาหมดงัวก็มีหลายพี่น้อง ญ้อนอิหยัง ญ้อนหนี้ ธกส เออ ขายเฮ็ดหยังงัว ขายใช้หนี้ ธกส ขายเฮ็ดหยังนา ขายใช้หนี้ ธกส เห็นบ่ เออ เพราะฉะนั้นน่ะพี่น้อง เออ การสิกู้หนี้ยืมสิน เออ แล้วมาเฮ็ดเกษตร เออ หรือไม่ก็คนมีหนี้อยู่แล้ว เออ แล้วอยากมาอยู่บ้าน เออ อยากมาเฮ็ดเกษตร เออ อยู่แบบก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก อยู่แบบเมาะเมาะแมะแมะ เออ หวังว่าสิกินไป พอได้กินไปมื้อมื้อบ่ต้องซื้อเขา เออ แบบนั้นมันสุดท้ายแล้วมัน มัน มันไปบ่ได้พี่น้อง มันไปบ่ได้ เออ คนที่จะอยู่ได้ตามบ้านนอกเนี่ยคือจะต้องเป็นคนที่ไม่มีภาระ ไม่มีหนี้สิน เออ และที่สำคัญคือต้องมีรายได้พี่น้อง เออ ถ้าบ่ชา ถ้าเจ้ามาอยู่บ้านนอก อยู่ซื่อซื่อบ่มีรายได้หยังนี่ บ่โดนพี่น้อง เดี๋ยวเจ้าก็ได้กลับไปเฮ็ดงานกรุงเทพคือเก่าพี่น้อง เออ ก่อนที่สิไปอยู่ไสก็แล้วแต่นี่ เราต้องดูแล้วว่าถ้าไปปุ๊บน่ะเราสิเฮ็ดอิหยัง เราสิไปนั่งกินนอนกินบ่ เออ ถามว่ามีเงินสักก้อนหนึ่งน่ะ เออ ถ้าคุณใช้ไปอะเดี๋ยวมันก็หมด เออ เพราะว่าถ้าเจ้าบ่มีรายรับเข้ามาน่ะ เออ ผมเชื่อได้เลย เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันมีแต่จ่ายออกจ่ายออกไง เออ ซุมื้อซุวันนี่มันต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ากินค่าสำมะปีพี่น้อง เออ ถ้าไม่มีรายรับเลยเนี่ยหมดพี่น้อง เออ มีเงินเป็นแสนก็หมดพี่น้อง เออ มีเงินเป็นล้านก็สิหมดคือกัน เออ แต่ระยะเวลาหมดนี่มันอาจจะเลื่อนออกไป เออ แต่ถามว่ามันหมดไหม มันหมดแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ามันบ่มีรายเข้าไง เออ เนาะ ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นแนวทางประมาณนี้ครับผม